โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมาดูว่าอัปเดตใหม่มีอะไรบ้าง คือผมเพิ่งตื่นนะ ถ้าแบบพูดอะไรงงๆก็ขออภัย โอเค โค้ดก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม โอเค มาดูอันนี้ก่อน ก็คือเป็นร้านค้า Winter นะ แล้ว2แคปซูลเนี่ยจะ drop ของไม่เหมือนกัน อันบนเนี่ยจะ drop เป็นอาจารย์จิงหลิวกับ เอเดส ซึ่งผมแนะนำอันนี้ก่อนนะ เพราะว่าเอเดสนี้เก่งมาก แล้วก็อันนี้จะมีโอกาส drop เป็น shard ที่เอาไว้ปลด E ตัวละครด้วยนะ แบบ mythic secret แล้วก็ exclusive นะ ส่วนอันที่2ก็จะเป็นของเมกุมิกับตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ ก็คือ แล้วก็เป็นของพวกจิปาถะ รีลงรีโล โอเค แล้วก็ของในร้านค้าก็เป็น ของ อีโว ส่วนที่เล่นก็ อยู่ข้างๆกัน ซึ่ง ไอ้โหมดเนี้ยก็คือจะมี 30 wave บอสโผล่ทุก 10 wave ก็มีเลือก Easy Hard Nightmare ก็ได้ของประมาณนี้มี Reload Drop เนี่ยนะ โอ้ค้าง โร 4060 ก้อนที่2จะเป็น Infinite บอส จะมีการให้เลือกทุก 4 wave แล้วก็เล่นไปให้ได้ไกลที่สุด ก็ตามสูตร โอเค แต่ผมไม่รู้ว่า drop reroll แล้วผมยังไม่ได้เล่นเลย โอเค อันต่อไปจะเป็น banner มี banner แบบ select ก็คือเลือกได้ อันนี้คือผมเลือกไปแล้วนะ ผมลืมว่า น่าจะอัดคลิปก่อน ก็น่าจะเลือก ตัว mythic ได้ทุกตัวนั่นแหละ แล้วก็เลือกได้อีกทีก็ 24 ชั่วโมงข้างหน้า โอเคครับ ก็ คิดว่าหมดแล้วนะ อัปเดตเนี้ยมีแค่นี้เลย แบบหมดแล้ว ก็ ประมาณนี้แล้วกัน อ๋อ มีอันนี้ มีแบบเป็น winter ของรางวัล โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปรีวิว